วันนี้คุณจะไปไหนครับน้าฉัดครับ
ไปแล้วเอาแล้ววันนี้แน่นอนนี่แฟนแมนยูพร้อมไหมครับผม
มาก
นี่
นี
พร้อมมากค่รับ
ดูเสื้อ
สกอร์เท่าไหร่วันนี้คาดการณ์
หนึ่งศูนย์ยิงนาทีที่เก้าสิบสาม
ใครยิง
แมนยูดิ
นี่ แฟนแมนยูพร้อมแล้วมาเอามามามา
นี่
เร็วเข้ามา ในฐานะที่เป็นแฟนแมนยูพี่เอาความจริงเลยวันนี้คิดว่าชนะไหม
ผมว่าชนะ
เท่าไหร่
สองหนึ่งครับ
อ่าพี่อะ
เฉือน
เฉือนเฮ้
นี่เฉือนเฉือน
แล้วลิเวอร์ต่อด้วยมึงเอาอะไรมาต่อกูมึงอะไรมาต่อกูไอ้สัส
โชเวอร์ใช้เวลากี่นาทีครับ
สิบนาทีครับ
สิบนาทีถึงสนามเหรอฮะ
พี่บอกแม่นพี่
เอ๊ะ
มาพร้อมพร้อมเอาไว้เอาไว้ ต้องเอาแล้ววันนี้ต้องเอาแล้ว โดนฝรั่งตบทีเดียวก็ล่วงเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโดนกาดตบแน่เลยก็ดูแล้ว
ตัวกระเปียกนึงถ่ายรูปเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อน
อ่ะได้
จะได้เต็มที่
แต่วันนี้คุณเหิมเกิมมากเลยเสื้อหนาวก็ไม่เอามา
เหิมเกิมวันนี้บอกมาเลยใจผมนี่ฮึกเหิม
นี่
มาด้วยความมั่นใจอะวันนี้
จัดมาแรปมาสักหนึ่งบท
ตอนนี้ผมอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากับไม่ไม่ไหวไม่ไหว ว้าวนี่แต่ว่ามีแฟนอาร์เซนอลคนหนึ่งที่แฝงตัวมาแช่งแมนยูอยู่ในกลุ่ม
จริงนะเป็นใครวะ
ในกลุ่มพวกเรา
แฟนแมนยู
คุณบอกให้ผมรู้ดิ
ไม่ผม รู้เลยพี่วันนี้พี่เชียร์ทีมอื่นพี่ไม่ได้เชียร์แมนยูทีมผม
ผมรักแมนยู
ทำไม พี่ทำไมอ่ะ
ผมมาชีวัต
ไม่ใช่
มีผ้าพันคอเนี่ย
เมื่อวานเขาแช่งเลยคือเขาอะอยากได้ที่สี่เออเขาอยากให้ทีมเขาได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมเขามันไม่ได้ไปมานานแล้วไง
อ๋อ อ๋อ
ไม่กี่ปีเองไม่กี่ปีเอง
ตั้งแต่ยุคอองลีอะหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ไปแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะ
นี่คุณไม่เห็นผ้าพันคอเหมือนนี่
ไม่พี่มัน
ผมเชียร์แมนยู
พี่มันไส้ศึกพี่ป้องพี่มันไส้ศึกลึกๆยังหวังอยู่
ซาร่าไม่ใช่ใช่ป๊อกบาป๊อกบา
เออ ไอ้บอกเนี่ยในใจพี่คิดว่าแมนยูสู้ได้ไหมวันนี้
เอาแบบเป็นกลางไม่ได้เอาความรู้สึกผมรู้สึกว่าแมนยูจะโดนไงไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
จริงๆลิเวอร์พูลเข้ามาเอาจริงเอาจังไง
เรียบร้อยครับตรวจมาเรียบร้อยไม่มีอาวุธครับผมอาวุธมีอย่างเดียวที่แข็งแรงมากของผมครับ
คือใจ
แต่พี่ป้องเคยมาดูแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไหม
เคยดูครั้งหนึ่งครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งแรกมาดูแมนยูเจออะไรครับ
เจอเชลซีครับแล้วก็จำได้ตอนชิชาริโต้ซัดตั้งแต่แบบนาทีแรกเลย
ผลเป็นไงครับตอนนั้น อ่า
Chicharito announces his arrival into English football.
อันนั้นแมนยูชนะไหม
ยัง ยังตื่นเต้นอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยสนามอ้าวยิงแล้วไม่มีภาพช้าด้วยชนะครับตอนนั้นซึ่งเจอเชลซีชนะ
ยิงซะแล้ว
สองศูนย์ นั่นยุคจำไม่ได้นานมากแล้ว
ยุคเซอร์เลยสมัยพี่นั้นใช่ไหมพี่ชิชาริโต้
แปดปีนี่ปีแปดเก้าปีนี่เองเซอร์อยู่ปะ
ใช่ไหมครับอยู่ครับพี่ยังอยู่
อยู่เออเดี๋ยวยุคเซอร์ยุคยุคป๋าอะไรยุคป๋า
หน้าหน้ายังยุคยุคป๋าอยู่
ก็ถือว่าเป็นเกียรติได้ได้มาดูตอนที่ป๋ายังคุม
ในฐานะแฟนบอลต่อให้เราชอบอาร์เซนอลแต่พอมันดูแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันบรรยากาศเป็นไงพี่
ต้องยอมรับว่าสนามเขามีมนต์ขลังกว่า
อ่า
แล้วก็ใหญ่กว่าแล้วก็คลาสสิกทีมเขายิ่งใหญ่กว่าอย่างนี้แหละยอมรับ
อ่า อ่าเฮ้ยนี่อวยอวยไม่พี่แต่ว่าพี่เคยไปดูสมัยไฮสมัยไฮบิลลี่ป่ะ
เน่แน่โอ้ย
ไม่ทันครับผมไปในสมัยเป็น
อิมิเรตแล้วอะโอเคป่ะพี่
เอมิเรตแล้วไม่ทัน
อ่า
ดีป่ะสนาม
ก็จะใหม่กว่าหรูหรากว่าแต่ความแบบขลังอาจจะไม่เท่าอันนี้มันจะแบบอิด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 แบบสไตล์อังกฤษนะนะ
ฮะ อ่า ครับผม
พูดก่อนนี่เป็นสามตำนานของแมนยูใช่ไหมครับมีคุณจอ
ครับผม
เหรอ
ร์จเบสนะฮะปีกปีกปีกที่สุดหล่อ
อ่า ปีก ซ้ายปีกซ้ายอ่ะอ่าปีกซ้ายจอร์จเบส
ปีกซ้ายสุดหล่อนะครับแล้วก็เดนิสลอนี่เกิดไม่ทันจริงๆแล้วก็คุณบ๊อบบี้ชาลตัน
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังทำงานกับแมนยูอยู่
แล้วเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันผมว่าวันนี้ก็มาเพราะเขาดูดูแทบทุกนัด
มาน่าจะมา เดี๋ยวไปทักสนิทกัน
เหรอ
ดูทุกนัดทัดซีกันเหรอ
กัน ซีกัน
แดดดีครับวันนี้แดดดีขอให้ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยฝั่งโกอยู่ฝั่งแดดมันจะได้บอลมองบอลไม่เห็น
ครับ นี่
แล้วครึ่งหลังเนี่ยแดดร่มแล้วก็สบายครึ่งแรกเดี๋ยววันนี้อาริสันเบเกอร์คอยดูนะมีแบบแดดเข้าตาบอลเข้าไปลูกนึงอะมี
นี่
วันนี้มีแน่นอนเพื่อความฮึกเหิมและเป็นยูไนเต็ดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้จริงๆมีเสื้ออยู่แล้วแต่แฟนโม้ก่อนเตะมันก็ยุให้ตัดเหลือเกินเลยไม่เอามาเดี๋ยวไปซื้อใหม่เลยที่นี่
มาแล้ว
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ววันนี้ได้เสื้อแล้วไปเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเลยเดี๋ยวหามุมเปลี่ยนเสื้อเลยเด็กทีมต้องเต็มที่ดิวะ
ยังไงต่อ
เสียงดังเลยเป็นไง
วันนี้คุณห้าวมาก
นี่มั่นใจอะแล้วพิเศษวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนจะบอกนะพิเศษยังไงวันนี้
ได้เลยได้เลยคุณเปลี่ยนหน้าสนามเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยหามุมเปลี่ยน
คุณนี่มันโหดเหี้ยมจริง
เดี๋ยวถอดเปลี่ยนตรงนี้เลย
ขนาดนั้นเลย
โซชาโซชา
เอาเว้ย
ตะโกนหน่อยครับ
เอาเว้ย
พุงใหญ่ด้วยช่างแม่งนะ
นี
อากาศตอนนี้แปดองศาไม่สนอะ
่ คุณมันบ้าไง
เลือดแมนยูมันเข้มข้น
นี่
ไปดึงแม่งเลยโซชานี่ ว้าว โอเปลี่ยนด้วยบังคับมา
จ้า
บังคับนะครับเราเป็นแฟนแมนยูเราก็ต้องเต็มที่เบอร์ใครคุณใส่ใครป๊อกบาเหรอ
ป๊อกบาป๊อกบานี่ครับนี่ครับที่ปัญหาคือเอาไซส์ไอ้นี่มา
ใส่อะไรไซส์ M เหรอได้
เออ ผมใส่ได้ป่าวะไซส์ M
ได้ถอดใส่เลยถอดแย่ห้าสิบยังแจ๋ว
ห้าสิบเหี้ยอะไรไม่ได้กู
ห้าสิบยังแจ๋วตะโกนด้วยแมนยู เออมาวันนี้นะครับพิเศษสำหรับเอฟ
ย้อนย้อนย้อน
ซี Nickynachat ใน YouTube นะครับเรามีเสื้อนี่ใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งปักโอเล่กุนน่าโซชามาแจกด้วยใครอยากได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าคุณชอบดูคลิปไหนในช่อง Nickynachat มากที่สุดเพราะอะไรนะครับบอกเหตุผลมาด้วยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคลิปนี้นะเดี๋ยวผมกับโกบอยเนี่ยเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวมาแจกกันครับผมตัวนี้
ครับ นี่แจกนะ
นี่แจกเลย
ตัวนี้ตัวนี้มูลค่าอันนี้กี่ปอนด์มูลค่าเท่าไหร่ตีเป็นเงินไทย
เจ็ดสิบห้าปอนด์อ่ะประมาณ สามพัน กว่าบาท
โอ้โหเฮีย
สามพัน กว่าบาท
ทำไมไม่ซื้อของปลอมแต่ของถมวะ
ก็บอยจ่ายตังค์อะผมจะกลัวอะไรอะคนจ่ายตังค์คือบอย
อ๋อเหรออ๋อ
เออโกโกไทยเนี่ยแล้วก็ไงโกไทยโกไทยเขาหน่อย
เออถ่ายก็หน่อยนี่นะชัด
เย
ภูมิใจความภูมิ้ใจ
เอ
ความภูมิใจ
thank you ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเจอเอฟซีคนไทย
สวัสดีครับพี่
อ๋อเอฟ
อ้าว
ซี ครับผม
ทีมอะไรพี่ทีมอะไรเปิดมาก่อนทีมอะไร
นี่พี่ทีมไรทีมไรเปิด
ชัดเจนชัดเจน
ทีมอะไร
ดูให้รู้
ครับผม
เน่
โอ้ย
ใกล้แล้ว
เอางี้ดีกว่าเด็กหงส์วันนี้บุกไปถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด
เข้ามา
จะมาดับผีมั่นใจมากมั่นใจ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม มั่นใจ
เออ
มาก
ว่าสู้ได้นะ
แน่นอน
เอ้ยคิด
เฮ้ย
แน่นอน
ว่าสกอร์เท่าไหร่วันนี้
สามหนึ่ง
เน่นะ
ใครชนะ
ผมสิ
เอ
เออ
อเดี๋ยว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 
มาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้พี่เดี๋ยวรู้แฟนหงส์นี่
แฟนหงแฟนหง
เดี๋ยวเอามามา
ต้องแอบต้องแอบ
แอบต้องแอบ
ต้องแอบต้อง
นิดนึงนิดนึง
เอ้ยอย่าแอบ
แอบ
นิดนึง
อย่าแอบคุณต้อง
ไม่ไม่อยากไม่อยากเอาชีวิตมาทิ้ง
อ่า ดีครับพี่ดีครับ
ดีครับพี่
โอเค
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
เสียงมันแม่งเรียกขวัญและกำลังใจน่าดู
ดูรายการคุณตลอด
ได้ครับพี่เอา
เหรอพี่พี่ดู พี่
เอามาวันนี้เอาอยู่แล้วนะพี่แฟนผีไหม
สุดยอดพี่ แฟนผี
เท่าไหร่วันนี้สกอร์เท่าไหร่
สามหนึ่ง
ชนะแล้ววันนี้ชนะนะ
เฮ้ยถ่ายรูปเลยดิ
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วพี่วันนี้เอาเอาเอาอยู่แล้ว
เอ้ ยเอ้
เอาอยู่แล้ว
เมียเมอเลิกไปเลย
นี่
เด็กเด็กของเด็กของปลอมตัวเด็กของปลอมตัวมาเด็กของ
ใคร เป็นไส้ศึกเราเหรอโอ้ไส้ศึก
ขอโทษนะฮะขอโทษขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยครับ
ฮะ เออนี
เอ้เน่
มั่นใจไหมพี่เป็นเด็กของวันนี้คิดว่าชนะไหมเด็กของ
เฮ้ยรอ
สามหนึ่ง
ซ้ำเหรอซ้ำเหรอ
สามหนึ่งฮะ
คุณ
เออ
สกอร์เดิม
ให้พี่คุณอาจารย์คุณใส่
นี่ก็ อาจารย์ก็ปลอมตัว
เออ
เสื้อพี่โกครับพี่เกลือพี่โกครับ
ใส่ยังดูนักบอลเลยฟิตฟิตเลย
เท่นะเนี่ยพี่เวลาพี่ไปอาร์เซนอลน่ะมีใครดูแลพี่ดีอย่างนี้ไหมไม่มี
นี่
พี่ต้องเอาทีมที่มันดูแลพี่ดีกว่า
กูรักชีวะ
เออ
แมนยูไหมต่อต่อจากนี้ไปแมนยู
อาร์เซนอลคืออะไรไม่รู้จัก
ถามพี่โอมนี่พี่โอมจากชีวาสไทยแลนด์เป็นคนที่พาเราได้มาดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลในครั้งนี้
นี่นี่พี่อม อ่า ครับ
นะครับทำไมครับพี่โอมครับชีวาสไทยแลนด์เกี่ยวข้องอะไรกับแมนยูครับ
ครับผม จริงๆ เรามีเหมือนประวัติศาสตร์ชีวะกับแมนยูคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เรามีความเชื่อเหมือนกันว่าความสำเร็จเนี่ยเกิดจากการผสมผสานเหมือนตัวเหล้าของเราเองเนี่ยเราก็ใช้การหมักบ่มไม่ต่ำกว่า
ครับ อ่า
สิบสอง ปีใช่ไหมในถังไม้โอ๊คผ่านพิธีขั้นตอนเนี่ยมันหลายอย่างมากก่อนเป็นหนึ่งขวดมันคือความสำเร็จของเรา
ครับ อ่า ครับ อืม
ก็เหมือนแมนยูเหมือนกันหนึ่งทีมเนี่ยมี
ครับ
สิบเอ็ด คนใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีนักเตะจากทั่วโลกเลยมีทุกชาติเลยทั้งเอเชียยุโรป
อ่า
ทีมไหน
นะ
ครับผม
ก็มีนักเตะต่างชาตินะ
ครับซึ่ง ซึ่งมันเป็นความสำเร็จที่เหมือนกัน
เฮ้ยเราแมนยูเราแมนยูเราแมนยู
ไม่แต่แต่แมนยูสำเร็จที่สุดมากในอังกฤษไง
ถูกต้องถ้าประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ในทีมเรา
เราเราก็ต้องเลือกทีมเพราะว่าเราก็เป็นสินค้าที่ประสบความสำเร็จในยุโรปเหมือนกัน
อ่า
นะครับเราก็เลยต้องประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ผมเนี่ยเวลากินเหล้าผมกินกินชีวัตนะ
ฮะ
เอาเหรอ
จริงร้านไหนไม่ขายชีวัตผมโอ้โห
อร่อยไหม เดินออกฮะ
โอ้โหไม่อันนี้เลยจบจากนี้ไปเดี๋ยวสักเลยแมนยูข้างหนึ่งชีวัตข้างหนึ่งเอ้
เออ อ่า
แล้ว
กูไม่แจกค่าสักนะ
ทุกปีทุกปีต่อไปเวลาแมนยูเจอลิเวอร์พูลให้ผมมาดูนะพี่จับมือก่อนจับมือก่อน
ได้เราเราสปอนเซอร์สามปีไง
อ่ะเอาล่ะปีนี้ปีแรกเหรอ
นะ
ปีแรกปีแรก
ยาวๆไปยาวๆไป
ปีหน้าเมาส์ไง
ใคร
จริงๆอ่ะ
ใครมาก็ได้แต่อย่าเป็นแจ็คแฟนฉัน นี่มากับชีวัสนะครับก็มาแบบ วี ไอ พี แทงนี่ไหมแทงบอลมีแทงบอลด้วยแต่จริงๆผมสาบานไว้แล้วว่าผมจะเลิกแทงบอลควรยังไงดีพี่หรือว่ามาเมืองนอกไม่นับ
อันนี้ก็มามามาดูว่าติดเทคนิดนึงเผื่อเผื่อเผื่อความสนุกของเราได้มันมันมากขึ้น
นิดนิดหน่อยนะ โอเคไม่นับนะ
ไม่นับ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 
สาบานไปแล้วไม่นับอ่าลุยลุยลุย
ลุยนะ
ลุยดิพี่ลุย อ่าจริงๆสาบานว่าจะเลิกแทงบอลไปแล้วแต่ว่ามาเมืองนอกเขานับไหมไม่นับ
ถูกกฎหมายมันถูกกฎหมาย
มาถูกกฎหมายอ่าโอเควันนี้จัดหน่อย
ไม่ก็ฝากเพื่อนแทงไม่เป็นไรไม่นับเราไม่ได้แทงเอง
ถือว่าพระเจ้าอยู่เฉพาะในประเทศไทยเมืองนอกพระเจ้าไม่บินมาหาไม่บินตามมาวันนี้ผมจะกดแมนยูชนะห้าสิบปอนด์แล้วก็กดแรชฟอร์ดยิงสิบปอนด์ป็อกบายิงอีกสิบปอนด์วันนี้เดี๋ยวดูไปเสร็จว่าเสียหมดเลยแหละ
ได้หมด รวย
ป็อกบายิงแรชฟอร์ดยิงแมนยูชนะวันนี้
รวย
รวย เอาอะเอาอะต้องมีอะวันนี้เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเอาเอาไหมพี่เอาไหมเอาอยู่แล้วมาเด็กผีมันต้องฮึกเหิมอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว ขอโทษนะครับพระเจ้าที่ผมสาบานไว้ว่าผมจะเลิกแทงวันนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษจริงๆต่างประเทศไม่นับเพราะว่าตอนผมสาบานผมอยู่ในเมืองไทยลุย
ต่างต่างประเทศไม่นับ
So we are inviting guests to go out to their seats a little bit earlier. And if anybody
โอ้เริ่มมอมแล้วเริ่มมอมแล้ว
We would like to wish Sebastian a very, very happy birthday.
เอาไว้ สุดยอด
กลางสนามเลย
มินโยเล่ เย้ เย้ Come on United เฮ้โออเล็กซิสเฮ้อเล็กซิสลินการ์ดลินการ์ด ลินการ์ด ลินการ์ดเฮ้ โอเล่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  โอเล่เย้ เอาละครับเอาละครับลุยเลยแมนยูวันนี้ไม่กลัวอยู่แล้ว เย้ไปไป วู้ เฮ้ย เย้ สุดยอด บอกมาบอกมา โว้ยเหี้ยเอ้ย ลูกากูมึงทำอะไรได้บ้างเนี่ยเออ ไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่ยิงวะไม่ยิงวะ โอ้โห ไอ้ ผ่านไปจะจบครึ่งแรกครับตอนนี้แมนยูเจ็บไปแล้วครับสามคนครับลูกเกมก็ยังสู้ไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอครึ่งหลังเว้ยเด็กผีสู้ตายอยู่แล้ว โอ้โหลูกากูมึงตัวใหญ่กว่า จบแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างที่โม้อย่างต้นเกมนะครับฟุตบอลเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนครับวันนี้กะแล้วผ่านไปสักหกสิบนาทีอะ
อ่าอ่า อ่า
โค้ชลิเวอร์พูลเดินมากอดกับผู้ช่วยแมนยูมึงเตรียมกันแน่ๆ ศูนย์ศูนย์ไม่มีใครเอากันเลย
<laughs> แบ่งกันไป
อย่างที่บอกครับว่าการพนันนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับอย่าทำตามนะครับเราก็ก่อนเข้าก็ฮึกเหิมครับ
<laughs>
แมนยูชนะห้าสิบปอนด์เสมอโดนแดกป็อกบายิงศูนย์ศูนย์โดนแดกแรชฟอร์ดยิงศูนย์ศูนย์โดนแดก
อ่า อ่า <laughs>
สรุป เรียบร้อย
<laughs>
เดี๋ยวว่าแต่ผมโดนแดกเลยเป็นไงบ้างฮะคุณโอมชีวะครับเป็นไงบ้างฮะ
ร้อยครับสี่สิบปอนด์ครับผม
โดนไหมฮะโดนไหมฮะโดนโดนทั้งแก๊ง
ไอ้เหี้ยสี่สิบปอนด์กี่หมื่นว่าหมื่นกว่าบาท
ไม่ถึงพันหกสี่
พันหก
อ๋อพันหกอ๋ออ๋อ
สิบปอนด์ ทุกคนในแก๊งแทงแมนยูชนะหมด
อ๋อ
ไม่ตอนแรกจะแทงเสมอ
อ่าเหรอ
แทงเหลือสี่พันไปเอาที่ไหนอ่ะ
ได้เหรอ
เออ
แทงเสมอเหรอ
แต่ตอนนี้เขาแทง
ได้ได้แทงป่ะ
แทงสี่ได้เก้า
ได้แทงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
จริง
เลี้ยงเหล้าเลยคืนนี้ ทุกคนแทงหมดยกเว้นป้องนวัดผมไม่ได้เชียร์แมนยูก็เลยไม่แทงรอดตัวคนเดียวเลย
บางวัดรอดไป
รอดตัวนะครับ
ถามนิดนึงทำไมเมื่อกี้ใส่เสื้อแดงอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆคุณมาใส่เสื้อดำแล้ว
ไปบล็อก วี ไอ พี แล้วมันต้องเป็นกลางมันห้ามใส่
คุณไปบล็อก วี พี มา
กลางมีของกินเรียบร้อยก็สรุปเมื่อกี้ก็โมโหบอลจบศูนย์ศูนย์ก็ไปกินเบียร์กินข้าวกินอะไรให้คุ้มไปเลย
เยดโด
นะครับแต่ว่าวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าทริปนี้นะครับขอบคุณชีวัสไทยแลนด์นะครับที่พาทั้งนิกกี้แล้วก็โกบอยนะครับมาดูแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ อ่าฮะ
ทางชีวัสไทยแลนด์นะครับนอกจากจะพาเรามาดูแล้วนะครับใจดีนะครับกับ เอฟ ซี ของเรานะครับนี่แจกด้วยเสื้อตัวนี้
อะไร
อ่า
โอ้โหจริง
คอมเมนต์เข้ามาเลยสรุปว่าก็อย่างที่บอกว่าชอบคลิปไหนของเราใน YouTube นะครับเราก็จะแจกทางเสื้อที่พี่ป้องใส่โซชาแล้วก็ตัวนี้นะครับจากชีวัสไทยแลนด์นะครับอย่าลืมครับฝาก
อ่าฮะ
subscribe กันด้วยการดูแมนยูของเราไม่จบแค่นี้แน่นอน
นี
ทุกปีต้องมีมาดูเรื่อยๆคุยกันแล้ว
่ ชีวัตเขาให้คุณมาเหรอ คุยกันแล้วเนี่ย
คุยกันแล้วสามปีซ้อน
สามปีซ้อนเลยนะ
พี่โอมผมมาสามปีซ้อนใช่ไหม
อะไรนะ
สามใช่ไหม
ดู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 พฤติกรรมก่อน
เดี๋ยวได้แจกจากชีวัสไทยแลนด์คนนี้ดูแลอย่างดี
แจก
เออ
เราเมาด้วยกันเต็มที่มาสามปีซ้อนใช่ไหมเต็มที่อยู่แล้ว
ได้ครับผม เดี๋ยวบอกคืนนี้
ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ วันนี้พิเศษเลยครับไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายของ เอฟ ซี เรานี่เสื้อตัวนี้
นี่ครับรับรองว่าไม่มีเหงื่อสักหยดเพราะว่าอากาศเย็นนะฮะ
เด็กปืนอย่างป้องนวัดนะครับจะเอาเสื้อไปใส่ก่อนนี่ดูโซชา
นี่ตำรวจช้าด้วย
ที่เราเลือกโซชาเพราะว่าเขาอยู่แค่จบปีนี้แล้วก็ไป
ไม่ไม่ไม่คุมคุมยาวๆพี่
แล้วก็
ไม
น่าจะจบ่ด้วยอันดับที่แปด
มาโอ้เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวพี่ป้องจะถอดเสื้อตัวนี้ให้แล้วเราจะเอาเสื้อตัวนี้ที่พี่ป้องใส่เนี่ยแหละไปแจก
อ่
ไปแจก
นี่ค
า
ไม่ให้ผมเหรอ
อมเมนต์คอมเมนต์มาใครด่าป้องนวัดได้ถูกใจผมที่สุด
เดี๋ยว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 ทำไมมึงล่อตีนให้กูขนาดนั้นล่ะ อ่ะว่ามาว่ามา
เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าชอบคลิปไหนมากที่สุดใน YouTube ของผมเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวแจกตัวนี้นะครับนี่โซชาพร้อมขนจักรแล้ของป้องนวัดด้วย
เราซื้อที่หลังสนามศุภแล้วก็เอามาใส่ที่
ไม่โอทัฟฟอร์ดโอทัฟฟอร์ดเลยโอทัฟฟอร์ดครับผมนี่
เราซื้อเมกาสตอร์นะครับเมื่อกี้เต็มๆครับผม
อ่าไปไป